โอ้ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการ cast เกม SUBSTITUTE SACRIFICE Girls กับผม Nakgamer นะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะอยู่กับห้องของคุณพ่อนะฮะแล้วก็จะทำภารกิจในการใส่กุญแจไปเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ โอเค ไปกันเลย <coughs> ห้องน้ำไม่เอาดิ อ้าว fuck เกือบไปนะเด็กๆ ไม่เอานะผมกลัวนะจ๊ะ ห้องนี้ล็อกนะฮะ ห้องนี้ชัวร์ไม่ใช่วะ save แป๊บ เราจะลงไปข้างล่างกัน ห้องนี้เปิดได้แล้ว โอ้มันจะเป็นห้องรับแขกนะฮะที่นี่ อ้าวมันคือห้องเดียวกันเหรอ โอเค เหมือนจะมี Household Buddhist เหมือนก็จะเป็นเขาเรียกอะไรคัมภีร์ของศาสนาพุทธเขาเรียกอะไรนะพระไตรปิฎกนะฮะ แล้วมันล็อกอยู่ รูปภาพของครอบครัวบางที <coughs> มันจะมีความรู้สึกว่าจะจำอะไรบางอย่างได้แต่ว่า เหมือนกับจะนึกไม่ออกนะ โอ้ คุณลุงเห็นไหม หนูกินแครอทได้ด้วย โอ้มันเยี่ยมงั้นเหรอเยี่ยมไปเลยนะฮิโตมิจัง ฮิโตมิ อะไรเนี่ย หนูไป อะไรเนี่ย All about that saw since morning หมายถึงอะไรวะ มันต้องจะหมายถึง mention ถึงเรื่องของ ไปไหนสักแห่งตั้งแต่เช้า เฮ้ย นี่ฟังที่คุณลุงโยชิฮิโร่ อ๋อฟังนะคุณลุงโยชิฮิโร่เพราะว่า cause if you come back เพราะว่าคุณกลับมาตอนเช้า I will praise you ฉันจะยกย่องคุณอะไรเนี่ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเราสัญญากันแล้วอ๋อเหมือนกับว่าคุณลุงเนี่ยเราสัญญากับคุณลุงว่าจะไปเล่นอะไรสักอย่างนะแต่ว่าคนผู้หญิงคนเมื่อกี้บอกให้เขาไปที่ไหนสักแห่งแทนนะฮะ อ้าวนี่มันชิงามินี่เฮ้ยฮัลโหล นี่คือคนที่เรารักมากที่สุดป่ะเนี่ย <laughs> เพราะฮิโตมิ รักคุณลุงมากดังนั้น หลังจากนั้นคุณจะทำยังไงต่อล่ะคุณพ่อ คนนั้นจะเป็นพี่สาวเรานะฮะผู้หญิงคนเมื่อกี้ ไม่มีใคร seem to be able to do this ดูเหมือนจะไม่มีใครทำอะไรเพื่อฮิโตมิเลย ชิเกรุ เพราะว่าหน้าของนายไม่ยอมยิ้มไงล่ะ Their father and uncle myself มีคุณพ่อคุณลุงแล้วก็ตัวฉันแล้วก็ พี่สาว แล้วคนที่เป็นผมสั้นน่าจะเป็นคุณแม่นะฮะ เฮ้ยนี่มันใครเปิด DVD โป๊ไว้น่ะเอ้ยไม่ใช่สิแหมเขินแป๊บ กุญแจขอบคุณมากครับ Medical books gone household here เหมือนจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ การทำความสะอาดบ้านอ๋อโทรศัพท์แหมอย่าทำให้ผมตกใจ ฮัลโหลฉันฮิโตมิค่ะ อ๋อถ้าโทรมากวนตีนแล้วก็นะคะโทรหาพ่อไป อ้าวไฟดับเหรออ้าวไฟดับชิบหายละไม่เอาหน้า ไฟดับจ้ะผมจะต้องเจอโอ้ดวงตาเป็นหน้าตาของจิตใจ อย่าแอบดูใกล้กระโปรงของสาวน้อยสิแม่คุณนี่เอาดวงตามาไล่ตรงพื้นนี่ก็เห็นกางเกงในฮิโตมิจังหมดสิครับแหมคนคิดเกมไม่คิดบ้างหรือไงฮะอย่าแอบดูฉันอย่าแอบดูกางเกงในหนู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 ไอ้พวกล็อกเจ็ดไอ้พวกลอลิคอน <laughs> ตลกจังแหมเขินแป๊บนะฮะเด็กๆพี่ Nakgamer สึกเขินจัง <laughs> ไม่มีอะไรเลยแม่รับโทรศัพท์ไปทำไม เอ้ยหายไปแล้วเห็นปะ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวไข่ดาว save แป๊บดีกว่า เราอยู่กับคุณลุงนะตอนนี้ <coughs> เหลือห้องไหนที่ยังไม่ไปวะ ผมจำอ๋อข้างบนเนาะห้องข้างบน น่าจะเป็นห้องพี่สาวแน่เลยต่อไปผมเดานะ นี่ครับโอ้อูไม่เอานะ อย่าเป็นรอยประจำเดือนไปทางห้องของคุณลุงสิ อ้าว ทำไมวะเนี่ยกระจกแตกแล้ว มันแตก ทำไมต้องทำของไว้บ้านฉันแตกเลย ฉันไม่เข้าใจพวกแกเลย ไม่มีอะไรคุยกับอะไรไม่ได้เลย มีอะไรก็ออกมาสิไปก็ได้ รอยเลือดนี่ยังอยู่บนพื้นนะ เอาละเราจะไปชั้นบนกัน เราจะไม่สนใจใคร เราจะไปชั้นบนกันนะฮะเด็กๆห้องนี้เปิดได้ชัวร์เห็นไหม โอ้ห้องนี้ตุ๊กตาหมีน่ารัก ที่มัน ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ พี่สาวชอบของน่ารักใช่ไหมนะ อ๋อ นั่นมันพี่สาวอ๋อคนผมสั้นคือพี่สาวเหรอไม่ใช่แม่เหรอแหม มิสเตอร์เบียร์คุณหมีมูนี่ พี่สาวอ๋อนี่คนนี้คือพี่สาวเคโกะนะฮะเป็นนี่คนนี้เป็นพี่สาวเราแสดงว่าคนผมยาวคือแม่นะฮะโอ้น่ารักจังเลย แสดงว่าชินิงามิก็คือแม่เราว้าว อย่างที่คิดไว้เลย เธอมองไม่เห็นฉัน เพราะว่าพวกเรา อยู่ในอีกสถานที่หนึ่งตั้งแต่แรกแล้ว แต่ใช่แต่ว่า <coughs> หนูจำได้แล้วพี่สาวคือคนที่ทำงานหนัก แต่ว่าไม่ยอมเล่นกับหนูเลย อ่ะฮะแต่ว่า เธอแต่ว่าเขาคงไม่หาแฟนไม่ได้แน่เลย <coughs> ว้า ตกใจหมดเลยเคโกจัง อ๋อเขาจะแบบโกรธทุกครั้งเลยที่เอาเรื่องของความรักคนรักมาพูดนะฮะเคโกจัง ยังไม่มีdidn't have any kind of illness ไม่ได้มีการไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรด้วยดังนั้น that would cause die right away ก็คงไม่ทำให้ถึงตายหรอกนะแต่ว่าดังนั้นคนที่ ทำให้ฉันต้องกลายเป็นตัวแทนของการถูกบูชายัญก็คือ กุญแจ ฉันจะไปที่นั่นแล้วก็ฉันจะต้องรู้แน่ๆ เฮ้ทำไมหมีกระพริบตาได้วะ อะบิ๊กจอ กระพริบตาน่ารักจังเลยแหมอย่าออกมาไล่ฆ่าฉันเหมือน ใน Witch House นะฮะไม่เอานะฮะเห็นหมีอย่างนี้ก็เหอะเอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะให้น้องๆหวนนะไม่ได้ตั้งใจนะ เห็นแบร์นะแบบนี้ก็เหอะ ไว้ใจไม่ได้เลยเดี๋ยว save ก่อนเดี๋ยวมันออกมาไล่ทับผมแบบตอนนั้นไม่เอาละ bye เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยอะไรคุณลุง คุณลุง นี่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นฉันจะมาใกล้ๆมากที่สุดแค่นี้แหละนะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรยังไงก็ตาม ฉันก็เป็นแค่เงาอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเกิดเธอกลับมานะฮิโตมิ เราคงจะได้พบกัน อีกครั้งหนึ่ง อยากจะพยายามอีกด้วยตัวเองอีกสักหน่อยไหม ค่ะหนูจะพยายามเต็มที่ ดีมาก ลุงจะรออยู่ที่นี่นะ เอาละครับผม ไปสู่ประตูสุดท้ายกันเอาละ เป็นเกมสั้นๆแน่ๆเลยผมว่า เปิดประตู นั่นมัน <gasps> Big Sis พี่สาว เห็นหนูด้วยเหรอ อ๋อคนนี้เป็นพี่สาวคนหนึ่งเหรอเนี่ย เห็นสิ ฮิโตมิ <gasps> ฮิโตมิ ฉันน่ากลัวเหรอ อยู่ในที่แห่งนี้ตลอดเวลาเลย <coughs> เป็นเด็กดีหรือเปล่าฮิโตมิ พี่อายาโกะ ไง ฮิโตมิ โอ้โอ พี่อายา เจ็บ ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตาย ฮิโตมิช่วยพี่สาวด้วย หยุดนะ เอ๊ะ เกลเกล <laughs> เธอ ไม่รู้หรือไงว่าทำอะไรอยู่นะ เปล่าประโยชน์นะ เธอจะมาที่ทำไมกัน เธอมาที่นี่จะทำอะไรกัน เธอก็จะเข้ามาเพื่อฆ่าฉันเหมือนกันงั้นเหรอ อายาโกะจัง ทำเสียงหล่อมากเลยให้ตายสิ อายาโกะจัง <coughs> อายาโกะจัง เธอคือคนที่ชอบฮิโตมิมากที่สุดไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนั้นทำไมเธอถึงยังจะ เงียบไปเลยปากหมา น่ารำคาญซะจริง ขอออกไปซะ มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ที่จะตายนะ น่ารำคาญน่ารำคาญแม่งดอกไส้ ใจเย็นก่อนสิแม่ มองทางนี้สิ ทุกอย่างที่อยู่ในหัวใจของเธอ ปล่อยออกมาให้หมด ใช่ไหมอายะจัง น่ารำคาญ ร้องไห้ทำไมอะ เกียอิโกะซัง คุณเกียอิโกะอ่ะฮะ มา พี่อายะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษฮิโตมิ แต่เธอก็รู้ มันน่ากลัว ที่จะตายแบบนี้ มันน่ากลัว แม่ เหมือนตอนที่แม่ตาย ฉันทำอะไรไม่ได้ แม่ ฉันเองก็ด้วย ที่ไม่สามารถที่จะขยับได้ ไม่สามารถที่จะพูดได้ เหมือนกับแม่ ฮิโตมิ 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 น่ากลัว กลัว พี่อายะ ฮิโตมิ จะไม่วิ่งหนีเหรอ แม้ว่าจะเป็นพี่สาวนะ แม้ว่าพี่สาวจะทำอะไรแบบนี้ลงไปที่โหดร้ายมาก แม้ว่า ฉันจะพยายามที่จะฆ่าฮิโตมิ ค่ะ ไม่ค่ะ yes ตัวนี้บอกว่าไม่นะฮะ ไม่ค่ะ หนูจะไม่วิ่งหนี เพราะว่าพี่อายะเป็นคนที่ใจดีมาก พี่อายะ ฮิโตมิ พี่สาวจะทำให้ดีที่สุด ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่เป็นไรแล้ว พี่จะไปด้วยตัวของพี่เอง ที่นั่นก็ยังมีคุณแม่อยู่ด้วย ใช่ไหม เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ มันไม่เป็นไรหรอก ใช่ ไม่เป็นอะไร ฮิโตมิ พี่ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่ ฮิโตมิ อ้าว อยู่กับพ่อเหรอ พี่อายะ คุณพ่อโทรเรียกรถพยาบาล แต่ที่ท้ายที่สุด แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะช่วยเธอไว้ได้ พี่อายะ ได้ตายไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วหรอแบบนี้ มันหรือว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเกิด ฉันกลายเป็น ตัวแทน ของพี่เขา ไม่รู้เลย ไม่เห็นจะรู้เลย ฮิโตมิจัง ใครวะ <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม ลุงครับ ลงมา คุณลุง ทำไมพี่อายะถึงต้องตาย ทำไมพี่สาว ทำไม หนูไม่รู้เลย หนูไม่รู้เลย คนเราเกิดมาก็จะต้องตาย เพราะอย่างนั้นพวกเราถึงต้อง ทำให้ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ดีที่สุด เพราะว่าคนเราตาย คนเราถึงได้พยายามอย่างหนัก พี่อายาโกะ ก็ได้พยายามอย่างหนักแล้วไม่ใช่เหรอ และอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่การลาจากซะหน่อย เอ๊ะ มันไม่เป็นไรหรอก ถ้าหากเธอยังจะไม่ลืม เพราะว่าอย่างนั้น พี่อายาโกะ ก็จะอยู่กับหนูตลอดไป ในตัวของหนูนะ เอ้ยน่ารักจัง เธอสามารถเห็น จะสามารถเห็นพี่เขาได้ จะได้ยินเสียงของพี่เขาได้ ก็แค่ เพียงมา เพราะว่าเธอก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก เหมือนกับว่า จะแปลไงเนี่ย อ๋อ เธอก็ไม่ได้ทำอะไรต่างจากตอนที่เธอมีชีวิตอยู่หรอก หนูแค่อาจจะ จำผิดพลาดบ้าง ในเรื่องของความทรงจำ จริงเหรอ จริงสิ เพราะงั้น รีบไปหาคุณพ่อคุณแม่กับคนอื่นๆเถอะ คุณลุง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ หนูทำได้ดีมากแล้ว หนูยังเป็นคนที่คอยบอกลาพี่สาวด้วยรอยยิ้มเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> พี่ สงสารฮิโตมิจังจัง พี่ ครับผมก็นะฮะ จบแล้วนะผมกับเกม Substitute Sacrifice Girl นะครับผม เป็นเรื่องราวที่พูดถึงการแลก เปลี่ยนความตายกันของพี่สาวนะฮะอายาโกะบอกว่าพี่อายะนะฮะกับน้องสาวฮิโตมินั่นเอง ซึ่ง หลายคนคงจะเข้าใจนะฮะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน เกมนี้ออกจะเป็นแนว เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมเรียกว่าเป็น horror ที่แบบ ไม่ใช่ jump scare แต่เป็นแบบคล้ายๆกับเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของมันอะเรื่องความน่ากลัวแต่ sentence หรือว่าสิ่งที่คนทำเกมอยากจะพูดก็คือการใช้ชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็อยากจะให้ทุกคนทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าชีวิตเรา ก็อยู่ได้ที่การกระทำเนาะแล้วเราตายจากไปก็จะกลายเป็นแค่ความทรงจำ เฮียอีดีหินคืออะไรวะ คืออะไรวะ If you trigger a few flag as you can you will reach this ending อ๋อ ถ้าเกิดคุณทำภารกิจไม่ครบคุณก็จะมาถึงที่อันนี้นะฮะ Clear the game without going to ถ้าเกิดคุณเคลียร์เกมโดยที่ไม่เข้าไปที่ห้องครัว คืออะไรวะ อ๋อแสดงว่ามันจบได้หลายแบบแล้วเนี่ย เอาละฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับเกม Substitute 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 โอ้ยอ่านยากว่ะ เออ นั่นแหละ เกมตายแทนนะ <laughs> ก็ครับผมก็เป็นเกมที่ดีนะ ผมว่าเป็นให้ความหมายที่ดีถึงจะไม่ได้น่ากลัวมากนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมกับเกมนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการแคส game กับผม Nakgamer สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มึงเลิกร้องเพลงได้ไหมเนี่ยน่ารำคาญ กูกลัว